ได้ค่ะ
ครับได้ไหม
ก็ของ
อ่า
หนึ่ง
ที่ว่านำ เพื่อเอาประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกร
อืมถ้าเกิดจะต้องขึ้นศาลแล้วก็ถูกดำเนินคดี
ก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่จะให้ความเป็นธรรมครับ
อ่าโอเคตัวอย่างค้างอยู่แต่
ซึ่งยังโครงการประมาณสาม
ไม่ว่าตัวเล็กที่เมนนั้นมันของของตองงเคยอ่ะ
สาม ตัวเลขที่มีอัปเดตเดี๋ยวเบิกเบี้ยเนี่ยที่ต้อง
เอาหนึ่งพัน